หลังจากนี้ สาม วินาทีชาร์ลส์ ดิคเคนส์เขียนเรื่อง Great Expectations ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศลีดพัดหกสิบเอ็ดนวนิยายเรื่องนี้ผ่านการทดสอบของกาลเวลามาได้ และยังคงเป็นหนึ่งในผลงานวรรณกรรมอังกฤษที่เป็นที่รักมากที่สุด เป็นเรื่องราว เหนือกาลเวลา เราติดตามเด็กกำพร้าคนหนึ่งชื่อพิปในการเดินทางความยากลำบาก และการผจญภัยมากมาย จากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยในหนองน้ำของเคนชีวิตของพิปเป็นเรื่องราวของอารมณ์และประสบการณ์ เขาใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่ามุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นไปสู่สถานะทางสังคมที่สูงขึ้น และเป็นสุภาพบุรุษ ความฝันของเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการได้พบกับผู้มีพระคุณที่ลึกลับ และความหลงใหลในความมั่งคั่งและสถานะทางสังคม เรื่องราวพาเราย้อนกลับไปยังอังกฤษยุควิกตอเรีย ยุคแห่งความแตกต่างอย่างสุดขั้ว และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดิคเคน จับภาพบรรยากาศของลอนดอนในศตวรรษที่ สิบเก้า ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยถนนหนทางที่พลุกพล่านบ้านเรือนอันโอ่อ่าและสลัมที่ทรุดโทรม เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชนชั้นทางสังคมถูกกำหนดอย่างเข้มงวด และช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนนั้นกว้างใหญ่ ดิคเคนเน้นย้ำถึงความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมเหล่านี้ และผลกระทบต่อชีวิตของข้าผู้คนผ่านตัวละครของเขาความไม่สมดุลระหว่างคนรวยและคนจนนั้นน่าตกใจและความแตกแยกทางสังคมนี้ เป็นประเด็นสำคัญใน Great Expectations ผ่านสายตาของพี่เราได้เห็นความทุกข์ยากของชนชั้นล่าง และความว่างเปล่าที่มักมาพร้อมกับชีวิตของคนรวย ดิคเคนบันทึกโลกใบนี้ด้วยความแม่นยำอย่างน่าทึ่ง การสังเกตอย่างเฉียบแหลม และคำอธิบายที่ชัดเจนของเขาเท่าทำให้สังคมยุควิกตอเรียกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทำให้ผู้อ่านรู้สึกราวกับว่ากำลังเดินเคียงข้างพิปไปตามท้องถนน เขาสร้างภาพที่ชัดเจนด้วยคำพูดของเขา สร้างเรื่องราวที่เต็มไปด้วยตัวละครและสถานที่ที่ทั้งสมจริงและเป็นสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้ง Great Expectations เป็นนวนิยายที่เกี่ยวกับการเติบโตเป็นเรื่องราวการเดินทางของพิปตั้งแต่วัยเด็ก จนถึงวัยผู้ใหญ่บันทึกความก้าวหน้าความผิดพลาดและการค้นหาตัวตนและคุณค่าในตัวเอง ในท้ายที่สุด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความทะเยอทะยาน และการแสวงหาความมั่งคั่ง ความปรารถนาของพิปที่จะยกระดับสถานะทางสังคมของตัวเอง ผลักดันเรื่องราวไปข้างหน้า นำเขาไปสู่การตัดสินใจที่มีผลกระทบอย่างกว้างขวาง ประสบการณ์ของพิปสะท้อนกับผู้อ่านในปัจจุบันความหวังความกลัวและความฝันของเขาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีร่วมกันทำให้เรื่องราวของเขายืนยงเหนือกาลเวลาและเข้าถึงได้ตลอดหลายชั่วอายุ เราเห็นตัวเองในความลำบากและชัยชนะของเขาการเดินทางของเขาสะท้อนถึงความปรารถนาความท้าทายและการเติบโตของเราเอง การเดินทางของเขายืนยงเหนือกาลเวลาและเป็นสากลสำรวจประเด็นต่างๆเช่นความรัก โกอารสูญเสียการทบาปและการค้นหาความหมายเตือนใจถึงสภาพของมนุษย์ เรื่องราวนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกด้วยเหตุผลที่ดี บทละครที่ซับซ้อน ตัวละครที่น่าจดจำและประเด็นที่ลึกซึ้งดึงดูดผู้อ่านมานานกว่าศตวรรษ สำรวจความซับซ้อนของธรรมชาติมนุษย์ เจาะลึกถึงแรงกดดันทางสังคมผลกระทบของความมั่งคั่งและความยากจนและภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทางศีลธรรมที่หล่อหลอมชีวิตของเรา และยกย่องพลังแห่งความเห็นอกเห็นเห็นใจดิคเคน เตือนใจเราว่าความเมตตาและความเอาใจใส่ สามารถเอาชนะอุปสรรคทางสังคม และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายได้ Great Expectations ไม่ใช่แค่เรื่องราวแต่เป็นมรดกเตือนใจเราถึงพลังที่ยั่งยืนของวรรณกรรมชั้นยอดซึ่งยังสร้างแรงบันดาลใจและท้าทายผู้อ่าน มาจนถึงทุกวันนี้หลังจากนี้สามวินาทีเราพบกับพิบครั้งแรกเขาเป็นเด็กหนุ่มตัวเล็กๆเขาอาศัยอยู่ในหนองน้ำแถบเคนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาถูกเลี้ยงดูโดยพี่สาวที่เข้มงวดและพี่เขยใจดี โอจาพิบเป็นเด็กกำพร้าเขาไม่เคยรู้จักพ่อแม่ชีวิตของเขาช่างยากลำบาก แต่เขามีจิตใจที่ดีงาม เขามีจินตนาการกว้างไกลและโอยหาสิ่งที่ดีกว่า วันหนึ่ง ชีวิตของพิบก็พลิกผัน เขาพบกับนักโทษหลบหนีในหนองน้ำ การเผชิญหน้าโดยบังเอิญครั้งนี้นำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพิบไปตลอดกาลหลังจากนี้สามวินาทีนักโทษเป็นบุคคลที่น่ากลัวเขาหิวโหยและสิ้นหวัง เขาขู่พิบเขาต้องการอาหารและตะไบเหล็ก เพื่อเอาเหล็กที่ข้อเท้าออกพิบกลัวแต่เขาก็รู้สึกเห็นใจนักโทษคนนั้นด้วย เขาขโมยอาหารและตะไบเหล็กจากบ้าน เขานำมันไปให้นักโทษอย่างลับ การกระทำที่เห็นอกเห็นใจครั้งนี้ทำให้พิบร้อนใจ แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ แต่การเผชิญหน้าครั้งนี้จะมีผลที่ตามมามากมาย ความเมตตาของเขาจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเขา เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้แต่การกระทำที่เล็กที่สุด ก็สามารถส่งผลกระทบต่อกันเป็นลูกโซ่ได้ หลังจากนี้สามวินาทีชีวิตของพิบกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาได้รับเชิญไปที่บ้านหลังใหญ่แต่ทรุดโทรมชื่อ Satis House ที่นั่น เขาได้พบกับมิสแฮวิชแฮม ผู้หญิงที่ร่ำรวยและแปลกประหลาด มิสแฮวิชแฮมเป็นบุคคลที่น่าสรา เธอถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว หน้าแท่นบูชาในวันแต่งงานเธอสวมชุดแต่งงานทุกวันหัวใจของเธอหยุดนิ่งกับกาลเวลา พิบยังได้พบกับเอสเตลาลูกสาวบุญธรรมที่สวยงาม แต่เย็นชาของมิสแฮวิชแฮมเขาตกหลุมรักเธอทันทีแต่เธอกลับเย็นชาและเมินเฉยต่อเขา การเผชิญหน้าครั้งนี้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความปรารถนา และความไม่มั่นคงในหัวใจของพิป หลังจากนี้สามวินาทีภาคห้าเสียงเรียกจากลอนดอนพิปฝันอยากเป็นสุภาพบุรุษการไปเยี่ยมเซติสเฮาส์ทำให้พิปโหยหาชีวิตที่ดีกว่าทุกครั้ง ที่เข้าไปเยี่ยมชมคณะที่ยิ่งใหญ่ แต่ทรุดโทรมแห่งนี้ยิ่งตอกย้ำความปานปรารถนาในโลกที่อยู่นอกเหนือตัวเขา เขารู้สึกละอายใจชาติกำเนิดที่ต่ำต้อย ความแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างเลี้ยงดูที่เรียบง่ายของเขากับความหรูหราของเซติสเฮาส์ทำให้เขารู้สึกต่ำต้อยอย่างสุดซึ้ง เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นสุภาพบุรุษคนที่คู่ควรกับความรักของเอสเตลา เอสเตลาลูกสาวบุญธรรมที่สวยงาม และอยู่ไกลเกินเอื้อมของมิสแฮวิชแฮม กลายเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่เขาปรารถนา วันหนึ่ง ความปรารถนาของพิปก็เป็นจริง เขาได้รับจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาได้รับมรดกมหาศาลจากผู้มีพระคุณที่ไม่เปิดเผยชื่อความมั่งคั่งกระทันหันนี้ทำให้เขาทั้งตื่นเต้นและสับสน เขาต้องไปลอนดอน เมืองแห่งคำสั้นๆของการศึกษาและวัฒนธรรมกำลังเรียกหาเขา เขาจะได้รับการศึกษาแบบสุภาพบุรุษที่นั่น พิปรู้สึกตื่นเต้น โอกาสที่จะได้เรียนรู้และเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยการศึกษาทำให้เขามีความหวังและ และกระตือรือร้น เขาสะดวกสบายกับความมั่งคั่งที่เพิ่งค้นพบ เขาสวมเสื้อผ้าราคาแพง และไปเยี่ยมชมย่านช้อปปิ้งหรูหราของเมือง เขาเชื่อว่านี่คือโต๊ะสู่ความสุข งานสังคมและงานเต้นรำกลายเป็นสนามเด็กเล่นแห่งใหม่ของเขา ที่ซึ่งเขาแสวงหาการยอมรับและความรัก เขาไม่เคยตั้งคำถามกับโชคชะตาของเขา แหล่งที่มาของความมั่งคั่งของเขายังคงเป็นปริศนาแต่เขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความฝัน มากเกินกว่าจะสนใจพิปเริ่มต้นการเดินทางสู่ลอนดอน ด้วยความตื่นเต้นและไร้เดียงสาเส้นทางข้างหน้าของเขา ราดด้วยความหวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ที่เขายังไม่เข้าใจการผจญภัยของพิปเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และการเดินทางของเขาในการเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง จะทดสอบเขาในแบบที่เขาไม่คาดคิด ก่อน หลังจากนี้สามวินาทีภาคหกความจริงถูกเปิดเผย เอกลักษณ์ของแม็กวิทท่ามกลางท้องถนนที่พลุกพล่านของลอนดอน ที่ซึ่งหมอกจากแม่น้ำเทมส์ลอยขึ้นมา และเสียงกีบม้าดังก้องไปทั่ว พิปเริ่มต้นการเดินทางเพื่อเป็นสุภาพบุรุษในลอนดอน พิปเปลี่ยนตัวเองเป็นสุภาพบุรุษ เขายอมรับมารยาทและการแต่งกายของชนชั้นสูง ดำดิ่งสู่โลกแห่งความซับซ้อนและความสง่างาม เขาใช้ชีวิตอย่างหรูหราในความมั่งคั่งและสถานะทางสังคมของเขา อาหารค่ำสุดหรูปาร์ตี้ที่แสนสนุกสนาน และเสื้อผ้าชั้นเลิศกลายเป็นความจริงใหม่ของเขา ชีวิตที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว แต่เขาเริ่มละเลยเพื่อนแท้ อย่างโจช่างตีเหล็ก ผู้ต่ำต้อยที่เลี้ยงดูเขาดูเหมือนจะจางหายไป ถูกบดบังด้วยความทะเยอทะยานใหม่ของพี่เขา เฮาหมกมุ่นอยู่กับการเอาใจเอสเตลาความงาม และท่าทีที่ห่างเหินของเธอทำให้เขาหลงใหลและเขามุ่งมั่นที่จะเอาชนะใจเธอ ในขณะที่ชีวิตของพิปดูสมบูรณ์แบบ ความจริงก็ปรากฏจดหมายมาถึงทำลายพลวงตาที่เขาสร้างขึ้น ผู้มีพระคุณของเขา ไม่ใช่มิสเฮวิชแฮม อย่างที่เขาเคยเชื่อผู้หญิงที่แปลกประหลาดและร่ำรวย ซึ่งเขาเคยเชื่อว่าเป็นผู้มอบโชคลาภให้เขาไม่ใช่ต้นตอของความมั่งคั่งของเขา มันคืออาเบลแม็กวิทนักโทษหลบหนีที่เขาพบในหนองน้ำชาย ที่เขาเคยกลัวและช่วยเหลือเมื่อตอนเป็นเด็ก เป็นผู้มีพระคุณที่แท้จริง เบื้องหลังความมั่งคั่งที่เพิ่งค้นพบของเขา การเปิดเผยนี้ทำให้โลกของพิปสั่นคลอนหลักการที่เขาสร้างชีวิตในฐานะสุภาพบุรุษพังทลายลง เมื่อเขาพยายามที่จะยอมรับความจริงนี้เขาทั้งตกใจและละอายใจ การตระหนักว่าโชคลาภของเขามาจากนักโทษทำให้เขารู้สึกอับอายอย่างสุดซึ้ง เขาเคยดูถูกแม็กวิทในการแสวงหาการยอมรับจากชนชั้นสูง เขาได้ดูถูกชายผู้ที่ทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง เขาต้องการที่ทิ้งอดีตของเขา ชีวิตเรียบง่าย ที่เขาเคยรู้จัก ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นบทที่ห่างไกล และเกือบจะลืมเลือนไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นหนี้ทุกอย่างกับชายที่เขาเคยกลัวและสงสารกับการเสียสละ และความเอื้ออาทของนักโทษบังคับ ให้พิเผชิญหน้ากับค่านิยมของตัวเอง กับความหมายที่แท้จริงของความกตัญญูและความภักดีลามิสนอสวิดิลเปกเจ็ดภาพลวงตาที่แตกสลาย ความเข้าใจครั้งใหม่พิรังเกียจแม็กวิทเขารู้สึกหวาดกลัวกับที่มาของความมั่งคั่งของเขา เขาต่อสู้กับโมธรรมของตัวเอง พยายามที่จะประเมินมุมมองของเขาที่มีต่อนักโทษใหม่ การเปิดเผยนี้บังคับให้พิเผชิญหน้ากับอคติของตัวเอง เขาเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของเขา เขาตระหนักว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สถานะทางสังคมหรือทรัพย์สิน ทางวัตถุการเดินทางของพิบเตือนใจ เราว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไปนัก โทษที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่หวาดกลัว กลับเผยให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง พิบสุภาพบุรุษผู้ใฝ่ฝันต้องเผชิญหน้ากับความบกพร่องทางศีลธรรมของตัวเอง หลังจากสี่สามวินาทีฟาภาคแปดการให้อภัยและการไถ่บาป การเดินทางของพิปคือ การเดินทางของการให้อภัยและการไถ่บาป เขาต้องเผชิญหน้ากับความน่าเสียใจคดของตัวเอง เขาต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับแม็กวิทในแบบที่เขาเป็นการเปลี่ยนแปลงของพิป ไม่ใช่เรื่องง่าย เขารู้สึกผิดละอายใจและสับสน แต่ค่อยเขาเริ่มเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความเห็นอกเห็นใจและความภักดี เขาเริ่มมองเห็นแม็กวิทเป็นเหมือนพ่อ เขาเสี่ยงทุกอย่างเพื่อช่วยแม็กวิทหลบหนีในการทำเช่นนั้น เขาได้เผชิญหน้ากับอคติของตัวเอง เขาได้พบกับมิตรภาพและความภักดีที่แท้จริง หลังจากนี้สามวินาทีภาคเก้าพลังที่ยืนยงของ Great Expectations Great Expectations เป็นเรื่องราวเหนือกาลเวลา สำรวจประเด็นสากลที่ยังคงสะท้อนกับผู้อ่านยุคใหม่ พูดถึงความยุติธรรมทางสังคม ความทะเยอทะยาน และการไขว่คว้าหารักตัวละครของดิคเคนนั้น น่าจดจำการทางสู่วัยผู้ใหญ่ของพิปนั้น ทั้งเข้าใจได้และสะเทือนอารมณ์ เราเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในความยากลำบากและชัยชนะของเขา ตอนจบของนวนิยายทิ้งความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับผู้อ่าน เตือนใจ เราว่าความสุขที่แท้จริงมาจากภายในท้าทาย ให้เรามองข้ามเปลือกนอก และมองเห็นคุณคุณค่าที่แท้จริงของแต่ละบุคคล กระตุ้นให้เรายอมรับความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจผู้อื่นในชีวิตของเราเอง หลังหลังจากนี้สามวินาที ภาคสิบก้าวข้ามหน้ากระดาษมรดกของนวนิยาย Great Expectations ยังคงตรึงใจผู้อ่านมาจนถึงทุกวันนี้ กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับความยุติธรรมทางสังคม เชื้อเชิญให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าของตนเอง อิทธิพลของนวนิยายเรื่องนี้ก้าวข้ามพรมแดนของวรรณกรรม เป็นแรงบันดาลใจให้กับการดัดแปลงมากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่ภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ ไปจนถึงละครเวที Great Expectations เป็นมากกว่าเรื่องราว